โอ้ ฮ้อนเลยมื้อนี้ แดดก็แฮงฮ้าย นั่งเซาเมื่อยจักบาดเบิ่งกันนะ เอ้ย เว้าแล้วก็เอา Free Fire ขึ้นมาเล่นดีกว่า
เฮ้ย เฮ็ดเวียกแล้วติหำน้อย
แหน่ คันเว้าไปเลยเดะนี่ก็ได้
เออเว้าเล่นฮู้อยู่ดอกว่าใหญ่นั่นน่ะ
มันก็อยู่แล้วหั้นล่ะพี่ ว่าแต่ว่าเจ้ามาแบบเนี้ย เจ้าสิชวนข้อยไปหยัง
โอ้ย คือเก่าล่ะเฮากึบกึบ
อืม ดีคือกันล่ะ พอหลับฝันดีมื้อแลง
คันซั้นมื้อแลงเนี่ย พ้อกันร้านเจ๊สวย
จัดไปหั้นน่ะ เจอกัน
โอเค ไปส่ำนี้ล่ะ
โอ้ย มาส่ำนี้ก็มาเป็นเนาะ
เออ มาชวนนี่
เออเออ เจอกันเจอกัน
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแหม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ คอยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสาย อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น คอย บอกเกี่ยวเด้อ บอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิมือนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพรียวเพรียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแต่นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสายแค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสายอย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น
เก็บเป็นถือไส้เดียวแล้วเฮ้าเมื่อคืนเนี่ย เสียวหลังวาบบัดนึง
บ่ไหวแล้วเนี่ยผู้หญิงแบบนี้ งามกว่าสร้างเถาะคันสิยั่วผู้ชายไปทั่วปานนี้
โอ้ เซาๆอย่าเว้าเถาะ หวังว่าคงสิบ่พ้อกันอีกดอกติคนแบบนี้
กูว่าอยู่ ไปเล่น Free Fire ดีกว่าแนวมันสบายใจ
เอ้อ ดีคือกัน ช่วงนี้ Free Fire มีกิจกรรมมาใหม่ ชุดแฟชั่นก็หลาย สกินปืนอีกเพียบ
แจ๋ว
เข้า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 
เออ
อืม
โทษเด้อจ้า ขอนั่งนำจักคนได้บ่จ้า
เสียงนี่คุ้นคุ้นวะ สาวนี่อีหลี
ไผสิอยู่ก็อยู่เด้อ กูบ่อยู่
กูก็บ่อยู่คือกันแรงทากูนะ
พากันไปเบิดเลย จั่งซี้ล่ะ เกิดมางามหลาย ผู้ชายเห็นก็พากันตกใจเบิด
แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบา